สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ชวนทุกคนมารดน้ำบำรุงดูแลผักสลัดนะคะ ซึ่งสลัดที่ต่ายปลูกในแปลงนี้ค่ะ เป็น butterhead แล้วก็ red butterhead นั่นเองนะคะ เริ่มต้นเนี่ยต่ายก็เพาะในถาดหลุมค่ะ แล้วก็ได้ทำการย้ายลงมาในแปลงนะคะ ซึ่งย้ายได้ไม่กี่วันเองนะ ประมาณสักสามวันนะคะ ทีนี้ต้นเขาก็ยังไม่ได้ฟื้นฟูมากนะ สองสาม วันเท่านั้นเองค่ะ อาจจะดูแบบว่าเฉาๆอยู่บ้างค่ะ วันนี้เราจะมาฟื้นฟูผักสลัดค่ะ ให้เขาสดชื่น ให้ลำต้นของเขาตั้งตรงใบตั้งขึ้นนะคะ เราจะมีวิธีการบำรุงยังไงในช่วงที่เราเพิ่งย้ายผักสลัดนะ ผักสลัดเป็นผักที่ค่อนข้างจะอ่อนแออ่อนโยนนะคะ ต้องว่ากันไปอย่างนั้นนะ แล้วทีนี้ตัวที่เราจะนำมาบำรุงเราอย่าใช้ปุ๋ยที่มันเข้มข้นหรือว่า เอ่อ มีความมากจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้ผักเฉาได้ค่ะ วันนี้แต่จะชวนทุกคนมาใช้ตัวสูตรอ่อนโยนเลยค่ะทุกคน เป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับผักเลยนะคะ ตัวที่จะใช้ในวันนี้ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะทุกคน แต่ได้เตรียมไว้แล้วนะนี่ค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ อยู่ในกะละมังเล็กๆใบนี้นะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็น อี เอ็ม ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน สามตัวนี้นะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ ที่สามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าขนาดเล็กนะคะ หรือว่าเป็นต้นที่เราเพิ่งจะย้ายมาปลูกนะ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวต่ายก็จะใส่ อันนี้น้ำในกะละมังนี้ก็คือประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะ น้ำซาวข้าวนี้นะ จริงๆแล้วน้ำซาวข้าวไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าต่ายเก็บมาได้นะจะประมาณเกือบๆสามลิตรนะ แล้วต่ายก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ให้ได้ห้าลิตรค่ะ แล้วก็เติม อี เอ็ม ลงไปเลยนะคะ อี เอ็ม เราก็จะใช้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สีน้ำเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสี อี เอ็ม ค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมทุกอย่างลงในบัวรดน้ำค่ะ เพื่อง่ายต่อการรดน้ำผักสลัดนะคะ อ่ะ ต่ายก็จะเทลงไปเลย ได้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อ่าเราก็มารดน้ำต้นผักสลัดได้เลยนะคะ ต้นเขาก็จะได้ฟื้นตัวนะ แล้วก็ตั้งขึ้นนะคะ ใบที่เฉาๆนะคะ จะได้เจริญเติบโตขึ้นค่ะ มีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นแปลงผักสลัดแปลง butterhead ที่ต่ายได้ปลูกลงนะ อ้าว รดกันได้เลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นสูตรอย่างง่ายสูตรอย่างอ่อนโยนนะคะ ที่เรานำมาดูแลบำรุงต้นผักสลัดในช่วงเริ่มย้ายแปลงของเขาแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าย้ายแปลงค่ะ เพราะว่าตอนแรกอยู่ในถาดหลุมนะคะ แล้วแต่ก็ขุดย้ายออกมาลงปลูกในแปลงแบบนี้นะคะ ทีนี้สูตรนี้ใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ ใช้กับต้นกล้าผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะระนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างมะระเล็กๆนะที่ต่ายได้ทำการปลูกไว้นะคะ ยังไม่โตมากก็ใช้สูตรอ่อนโยนสูตรนี้ได้ ใครที่เพิ่งย้ายต้นกล้ามะระย้ายต้นกล้าบวบนะคะ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูได้เลยค่ะ แล้วก็ยังใช้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ ถ้าเราเพิ่งย้ายกิ่งอโกนิมาหรือว่าบอนสีนะคะ ก็ใช้สูตรนี้บำรุงกันตามได้เลยค่ะ ก็ลองลองทำตามกันดูนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ